บ้านเดี่ยวบนทำเลที่อยู่อาศัยชั้นดี บ้านเดี่ยวกับฟังก์ชันที่รองรับกับทุกกิจกรรมของครอบครัว ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อการอยู่อาศัย ในสังคมส่วนตัวเพียง เก้าสิบแปด ยูนิต ที่นี่พรรณนาพุทธมณฑลสาย สาม
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่โครงการพรรณนาพุทธมณฑลสาย สาม นะคะ บ้านเดี่ยวหลังใหญ่สไตล์ Neo Classic พัฒนาโดยบริษัท พรีบิลท์ Development ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ คนในโซนนี้ก็จะนิยามว่าคนที่อยู่อาศัยในโซนพุทธมณฑลสาย สอง สาย สาม เป็นกลุ่มคนรวยมีฐานะดีนะคะ ส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่าแถวนี้เป็นบ้านหลังใหญ่ แล้วก็ผังเมืองกรุงเทพจัดให้พื้นที่โซนนี้เป็นพื้นที่สีเขียวหรือว่าพื้นที่เกษตรกรรมทำให้การพัฒนาที่อยู่อาศัยในโซนนี้ก็จะต้องทำบ้านที่มีขนาดมากกว่า หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปค่ะ ก็ปัจจุบันนี้ก็จะเห็นเลยว่าโซนนี้มีบ้านหลังใหญ่จำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ
ทำเลที่ตั้งโครงการพรรณนาพุทธมณฑลสาย สาม ตั้งอยู่ติดถนนบางแวก ซึ่งเป็นถนนย่อยสำคัญที่สามารถเดินทางเชื่อมต่อกับถนนพุทธมณฑลสาย สาม ถนนบรมราชชนนี ถนนเพชรเกษม และถนนกาญจนาภิเษกถนนสายหลักในโซนนี้ และยังมีถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย สี่ ถนนตัดใหม่ที่เดินทางมาจากฝั่งธนได้สะดวกขึ้น ซึ่งตอนนี้ก็เปิดให้บริการมาถึงสาย สอง แล้ว และโครงการยังอยู่ใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน ช่วงบางซื่อท่าพระ และช่วงหัวลำโพงบางแคเรื่องสิ่งอำนวยความสะดวก ปัจจุบันพื้นที่รอบๆในโซนนี้ก็มีการพัฒนาไปค่อนข้างมากนะคะ ทำให้มีพื้นที่ศูนย์การค้า community mall และร้านสะดวกซื้อต่างๆมากมายในระยะไม่เกิน สิบ กิโลเมตร และตัวโครงการก็ยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนชั้นนำ อย่างโรงเรียนเด่นล่า โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี โรงเรียนสารศาสตร์บางแค มหาวิทยาลัยมหิดล รวมถึงโรงพยาบาล อาทิโรงพยาบาลเกษมราษฎร์บางแค ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก และโรงพยาบาลพญาไทสามค่ะ
โดยโครงการนี้นะคะตั้งอยู่บนพื้นที่รวมประมาณ สี่สิบเอ็ด ไร่ค่ะ มีบ้าน สอง แบบจำนวน เก้าสิบแปด ยูนิต พื้นที่ใช้สอยของบ้านแต่ละหลังนะคะ จะเริ่มต้นที่ สองร้อยแปดสิบ ถึง สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร บนที่ดินขนาด หนึ่งร้อย ตารางวาขึ้นไปค่ะ
งานออกแบบที่เป็นเอกลักษณ์ตั้งแต่ประตูทางเข้า ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะเห็นว่าช่องประตูทางเข้าออกจะเป็นงานออกแบบที่ได้แรงบันดาลใจมาจากทางเข้าบ้านของบ้านเศรษฐี ที่มีที่ดินรอบบ้านเยอะในยุโรป โดยไม่จำเป็นที่จะต้องทำให้ซุ้มทางเข้าใหญ่ จนบดบังบรรยากาศภายในโครงการ และพื้นที่รอบบ้าน แต่ในพื้นที่รอบบ้านก็จะกว้างขวาง และเพิ่มความเป็นส่วนตัวสูงขึ้นซึ่งที่หน้าโครงการนะคะ ก็จะเป็นประตูแบบ Double Security โดยก็จะมีประตูใหญ่และไม้กั้นอีกชั้น รวมถึงมีช่องทางเข้าออกสำหรับลูกบ้านและผู้มาติดต่อ ผ่านทางซุ้มรปภที่อยู่ตรงกลาง พร้อมกล้อง ซี ซี ที วี เพิ่มความสะดวกให้ลูกบ้านมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ภายในโครงการก็ยังมีคลับเฮาส์สองชั้น ที่ก่อสร้างในสไตล์ Modern Industrial โดยเป็นสถาปัตยกรรมในช่วงยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม ซึ่งปัจจุบันอาคารเก่าแก่เหล่านั้นนะคะ ก็จะได้กลายเป็นแกลเลอรี่ เป็นโชว์รูม สินค้าแบรนด์เนม โดยตัวอาคารและโถงภายในก็จะมีความโปร่งโล่งพร้อมกับช่องแสงของสกายไลท์จากหลังคา โดยอาคารคลับเฮาส์ของที่นี่นะคะ นับเป็นโครงการที่เลือกใช้งานดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในพื้นที่ใช้งานได้แบ่งออกเป็น สี่ พื้นที่ สี่ ส่วนสำคัญ ให้ลูกบ้านสามารถเลือกใช้งานได้ตามสะดวก อย่างเช่นพื้นที่สระว่ายน้ำระบบเกลือ ห้องฟิตเนสที่แยกออกเป็นส่วนตัว lobby และ Co-working Space ที่ลูกบ้านค่ะสามารถนัดประชุมงานหรือว่ามานั่งทำงานที่นี่ได้ นอกจากนี้นะคะในโซนด้านนอกก็ยังมีพื้นที่สวนส่วนกลางที่ออกแบบภายใต้แนวคิด Life Park ที่จะคัดเลือกเอาพันธุ์หมู่ไม้ที่จะดึงดูดสิ่งมีชีวิตให้เข้ามาอยู่ร่วมกันที่สวนแห่งนี้ ให้ความรู้สึกเหมือนกับอยู่ในป่าธรรมชาติยิ่งขึ้นด้วย โดยด้านหน้านะคะก็จะมีบ่อน้ำที่สวนหน้าคลับเฮาส์ทำให้เกิดภาพ Reflect Picture ของอาคารคลับเฮาส์อีกทั้งยังดูสบายตาและไม่ร้อน นอกจากนี้ก็ยังมีธารน้ำค่ะที่อยู่ในบริเวณสวนเพื่อสร้างบรรยากาศสวนให้มีความธรรมชาติกลมกลืนมากยิ่งขึ้น
คลับเฮาส์ขนาดใหญ่ที่พร้อมรองรับลูกบ้านในโครงการพรรณนาพุทธมณฑลสายสามจำนวน เก้าสิบแปด ครอบครัวได้อย่างเป็นส่วนตัวเลยใช่ไหมคะ และอยู่ที่นี่ไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าที่โครงการนี้ได้จัดผังโครงการให้ทุกซอยนะคะ ตั้งอยู่ติดกับถนนหลักของโครงการ ซึ่งแต่ละซอยค่ะก็มีบ้านเพียง สี่ถึงแปด หลังเท่านั้น ทำให้มีความเป็นส่วนตัวสูง โดยบ้านขนาดพื้นที่ สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรนะคะ จะอยู่ที่หัวมุมของทุกซอยค่ะ และด้านหลังที่เห็นอยู่ตอนนี้เป็นบ้านตัวอย่าง พี สามสองหก ที่เราจะเข้าไปชมกันในวันนี้ค่ะ
รูปแบบโครงการที่ผสมผสานกลิ่นอายของบ้านในสไตล์นีโอคลาสสิก สถาปัตยกรรมที่ถูกนำมาพัฒนาให้ดูร่วมสมัย ซึ่งศิลปะแบบคลาสสิกสมัยใหม่นี้นะคะ ได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงยุคกลางของศตวรรษที่ สิบแปด ถึงกลางศตวรรษที่ สิบเก้า โดยอาคารสไตล์นี้จะพบมากในยุโรป โดยบ้านในโครงการพรรณนาพุทธมณฑลสาย สาม ก็มีความคลาสสิกหรูหราภูมิฐานผ่านเส้นสายที่เรียบง่าย กับงานก่อสร้างคุณภาพสูง สะท้อนรสนิยมของเจ้าของบ้านได้เป็นอย่างดีค่ะ
ตอนนี้เราก็เข้ามาที่บ้านตัวอย่าง พี สามสองหก แล้วนะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ พื้นที่ใช้สอย สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร แล้วก็ฟังก์ชันบ้านก็แบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ ซึ่งมีการแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนอย่างที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ส่วนแรกของบ้านจากทางเข้าบ้านนะคะ ทางเข้าบ้านเนี่ยด้านหน้าจะเป็นพื้นที่จอดรถในร่มนะคะ สามารถจอดได้ถึง สาม คัน แล้วก็ขนาดหน้าบ้านเนี่ยกว้างพอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ยังเหลือพื้นที่ใช้สอยได้อีก ส่วนในพื้นที่ในบ้านนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่สวนนั่งเล่น ส่วนโถงรับแขกนะคะ ที่มีสเปซพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็สามารถวางชุดรับแขกขนาดใหญ่ แล้วก็สามารถวางโต๊ะทำงานให้ได้ด้วยนะคะ
ตรงนี้นะคะเป็นจุดเชื่อมต่อระหว่างโถงรับแขกแล้วก็ส่วนของทานอาหารนะคะ อย่างพื้นที่ตรงนี้จะเห็นว่าการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะเป็นเชื่อมต่อกันทำให้ตรงนี้มีโถงกว้างมากขึ้นตรงนี้ในบ้านตัวอย่างเขา built-in ให้เป็นตัว pantry นะคะสำหรับเตรียมอาหารเช้าง่ายๆ หรือว่านั่งทานอาหารเล็กน้อยตอนเช้านะคะ ตรงนี้ก็จะมีพวกเคาน์เตอร์ให้ด้วย ตรงนี้นะคะถือว่าเป็นไฮไลท์เลยค่ะ เพราะว่าบ้านหลังนี้จะมีตัว double volume นะคะที่มีความสูงจากพื้นถึงฝ้าเพดานนะคะ ตั้งแต่ชั้นหนึ่งสูงจนถึงชั้นสองเลย ตรงนี้ในบ้านตัวอย่างเขาวางเป็นชุดโต๊ะทานอาหารหกที่นั่งนะคะ สังเกตได้ว่าแสงจากด้านนอกเนี่ยเข้ามาตรงนี้จะทำให้บ้านดูโปร่งมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเหมาะกับการอยู่อาศัยของครอบครัวขนาดใหญ่ได้เลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนต่อไปค่ะ ที่ชั้นหนึ่งตรงนี้จะมีหนึ่งห้องนอน แล้วก็มีห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำด้วยค่ะค่ะแล้วตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ห้องนอนชั้นล่างค่ะ ซึ่งแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนนะคะ แยกออกจากพื้นที่ส่วนนั่งเล่นแล้วก็ส่วนทานอาหารค่ะ ด้านในตรงนี้นะคะ สามารถวางเตียงนอนขนาด queen size ได้ค่ะ และยังมีพื้นที่สำหรับชั้นวางทีวี รวมถึงพื้นที่ของการตกแต่ง built-in ตู้เสื้อผ้าด้วยนะคะ ในห้องนี้มีห้องน้ำส่วนตัวเป็นของตัวเองด้วยนะคะสำหรับการอยู่อาศัยนะคะ ห้องนี้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุก็ได้ หรือว่าจะทำเป็นห้องเด็กก็ได้นะคะ ห้องทำงานได้หมดเลยค่ะ ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ เดี๋ยวไปดูห้องน้ำด้านในกันค่ะ ที่บริเวณชั้นล่างนะคะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ครัวค่ะ ซึ่งที่โครงการนะคะได้ตกแต่ง built-in ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะสำหรับบ้านที่ขายจริง ตรงนี้ลูกค้าจะต้องมาตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ แต่ตรงนี้ดูเป็นไอเดียได้ว่าเราสามารถวางครัว วางเตา หรือว่าวางซิงค์อะไรไว้ตรงไหนได้บ้างนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่สำหรับวางตู้เย็น ส่วนด้านนอกตรงนี้นะคะ ถ้าเปิดประตูออกไปตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนซักล้างนะคะ สามารถวางเครื่องซักผ้าเครื่องอบผ้า แล้วก็สามารถตากผ้าที่บริเวณข้างๆบ้านได้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นทางออกสำหรับห้องแม่บ้านนะคะ ซึ่งแยกเป็นสัดส่วนชัดเจน เวลาแม่บ้านจะทำงานนะคะ สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างเป็นส่วนตัว แล้วก็เจ้าของบ้านก็อยู่อีกส่วนหนึ่งได้ค่ะ เป็นส่วนตัวมากๆเลยสำหรับห้องน้ำที่นี่นะคะ มีความพิเศษเพราะว่าทางโครงการให้ความใส่ใจเรื่องคุณภาพของวัสดุการก่อสร้างนะคะ อย่างถ้าเราเข้ามาดูนะคะ ห้องน้ำที่ชั้นล่างตรงนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นหินอ่อนชนิดพิเศษที่ทางโครงการคัดเลือกมา ซึ่งลดการเกิดเชื้อโรคเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียด้วย ส่วนสุขภัณฑ์นะคะที่นี่ใช้แบรนด์ American Standard ทั้งหลังนะคะ ใช้วัสดุห้องน้ำเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปต่อที่ชั้นสองค่ะ ตรงนี้เป็นโถงบันไดทางขึ้นบริเวณชั้นสองนะคะ สังเกตได้ว่าการใช้วัสดุนะคะ จะเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยที่แท้จริงเลย แล้วก็ตรงนี้เป็นส่วนของกระจกค่ะช่องแสงที่จะเปิดรับแสงให้เข้ามาสู่ทั้งภายในตัวบ้านชั้นล่างและชั้นบนทำให้มีแสงสว่างลดการใช้พลังงานในบ้านด้วยค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ชั้นสองนะคะ ยังไม่ได้เข้าไปในห้องนอนนะคะ ตรงนี้จะมีพื้นที่ส่วนที่ใช้สำหรับเป็นพื้นที่นั่งเล่น แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกไปไฮไลท์ของบ้านค่ะ Double Volume นะคะ ชั้น หนึ่ง ชั้น สอง เชื่อมต่อกัน ตรงนี้เรามองเห็นจุดทานอาหารด้วยค่ะ ส่วนฝั่งซ้ายมือตอนนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ที่จัดเอาไว้เป็นพื้นที่นั่งเล่นสำหรับครอบครัว ตรงนี้จะเป็น private zone นิดนึงสำหรับคนที่มีแขกอยู่ข้างล่าง แล้วอยากมีลูกมีหลานอยากขึ้นมาเล่นหรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ตรงนี้มานั่งดูทีวีทำกิจกรรมร่วมกันได้ เดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องนอนใหญ่ค่ะ Master Bedroom ค่ะ ส่วนนี้เป็น Master Bedroom นะคะ ห้องนี้มีขนาดกว้างเลยนะคะ ถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของบ้านที่บริเวณชั้นสองเลยนะคะ ตรงส่วนแรกตรงนี้เข้ามาเป็นพื้นที่ห้องนอนนะคะ วางเตียงนอนได้เลยนะคะ ขนาด King Size
นอกจากนี้ในห้อง Master Bedroom ยังได้รับการออกแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตในยุคนี้ ด้วยการปรับพื้นที่ระเบียง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วมักจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์มากนัก มาเป็นมุมพักผ่อน ซึ่งก็เป็นฟังก์ชันการใช้งานที่ใช้ได้จริงค่ะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่จุดนั่งเล่นภายในห้องนอนได้เลยนะคะ สามารถนอนดูชมวิว ดูทีวี หรือว่าจะใช้สำหรับเป็นโต๊ะอ่านหนังสือได้ด้วยค่ะ ส่วนต่อไปค่ะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ walk-in closet นะคะสำหรับคนที่อยู่อาศัยเป็นครอบครัวคุณพ่อคุณแม่แบ่งค่ะ ฝั่งชายหญิงนะคะ การแต่งตัวฝั่งนี้ในบ้านตัวอย่างหลังนี้แบ่งฝั่งนี้เป็นผู้หญิงนะคะ มีตู้เสื้อผ้าสวยงามเลย ตรงนี้เป็นไอเดียการตกแต่งนะคะ ในบ้านจริงจะไม่มีแบบตู้เสื้อผ้าให้นะคะ ลูกค้าสามารถมาติดตั้ง built-in เพิ่มเติมได้เองนะคะ ส่วนต่อไปนะคะเป็นส่วนของห้องน้ำค่ะ อย่างห้องนี้เป็นมีพื้นที่ walk-in closet ทำให้ติดกับห้องน้ำใช้พื้นที่ประโยชน์ได้สูงสุดนะคะ ห้องนี้บ้านหลังนี้มีอ่างอาบน้ำหนึ่งอ่างนะคะ แล้วก็มีห้องอาบน้ำหนึ่งห้องที่แยกกับห้องสุขภัณฑ์อีกหนึ่งห้องนะคะ ส่วนอ่างล้างหน้าเป็น his and her นะคะ ตรงนี้พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะสำหรับบ้านเดี่ยวขนาด สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตรค่ะ เดี๋ยวต่อไปค่ะเราไปดูที่ห้องนอนสองและห้องนอนสามค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงห้องนอนสองและห้องนอนสามนะคะ ที่โครงการนี้ให้ความใส่ใจกับห้องนอนทุกห้องนะคะ ซึ่งทางโครงการค่ะได้ทำห้องนอนสองและห้องนอนสามมีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ เพื่อรองรับการอยู่อาศัยของลูกๆในครอบครัวค่ะ อย่างเช่นห้องนี้นะคะ ห้องนี้จะบอกว่าเป็นห้องนอนสองก็ได้ เพราะว่าอยู่ที่ส่วนบริเวณด้านหน้านะคะ แล้วก็ห้องนี้ได้มีการออกแบบตกแต่ง built-in ให้เป็นตัวอย่างแล้วสำหรับพื้นที่ขายจริงตรงนี้นะคะ จะไม่มีตัวชั้นวางทีวีแบบนี้มาให้ แต่ลูกค้าลูกบ้านที่มาอยู่อาศัยสามารถติดตั้งเป็น built-in ได้ เพราะว่าถ้าทำเป็น built-in ตรงนี้ก็จะสามารถทำเป็นพื้นที่ walk-in closet สำหรับการแต่งตัวตู้เสื้อผ้าต่างๆ เก็บของได้มากมายเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะว่าห้องนี้ได้ทำ built-in ไว้เป็นตู้เสื้อผ้า walk-in closet นะคะ ก็นี่เลยเห็นเลยนะคะว่าทำตู้เสื้อผ้าเตรียมพร้อมการรองรับการอยู่อาศัยเลยได้เป็นอย่างดีนะคะ ตรงนี้เป็นไอเดียการตกแต่งสำหรับใครที่เข้ามาดูบ้านตัวอย่างนะคะ แล้วก็สามารถดูไปเป็นไอเดียได้นะคะ ว่าเราอยากใช้โทนสีอะไรหรือว่าอยากตกแต่ง built-in ประมาณไหน ส่วนวัสดุในห้องน้ำนะคะ เป็นแบรนด์ American Standard เหมือนกัน แต่ว่าสำหรับห้องนอน สอง และห้องนอน สาม จะไม่มีอ่างอาบน้ำนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูภาพด้านในกันค่ะ และตรงนี้เป็นห้องนอน สาม ค่ะสำหรับแปลนบ้านหลังนี้พื้นที่ สามร้อยยี่สิบหก ตารางเมตร ห้องนี้อยู่ที่ส่วนโซนหลังบ้านนะคะ ตรงนี้จะเห็นเลยค่ะว่าห้องนี้มีการตกแต่งออกแนวผู้ชายผู้ชายหน่อยนะคะ ก็จะเลือกโทนสีที่เข้ากับตัวบ้านด้วย แล้วก็เข้ากับผู้อยู่อาศัยด้วยนะคะ อย่างการตกแต่งห้องนี้ตู้เสื้อผ้าจะไม่เหมือนกับห้องที่ผ่านมานะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ที่สามารถใส่ของได้ทั้งชั้นล่างแล้วก็ชั้นบนนะคะ ส่วนวิวห้องนี้ก็จะอยู่ที่บริเวณโซนหลังบ้านนะคะ ส่วนห้องน้ำอย่างที่บอกค่ะ ทุกห้องนะคะจะใช้วัสดุเดียวกันค่ะ เดี๋ยวไปชมภาพค่ะ โครงการพรรณาพุทธมณฑลสาย สาม บ้านเดี่ยวที่ให้คุณค่ามากกว่าบ้าน โดยสถาปัตยกรรมที่ยั่งยืน ทุกตารางนิ้วในโครงการและบ้านทุกหลังนะคะ ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษให้กับทุกคนในโครงการนี้ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษค่ะที่ สิบสามจุดห้าเก้า ล้านบาท จากราคาปกติ สิบห้า ล้านบาท และคุณยังสามารถร่วมสัมผัสประสบการณ์พิเศษนะคะ กับครั้งแรกที่ยังไม่มีใครทำมาก่อน ไม่มีโครงการไหนทำเลยนะคะ กับแคมเปญการทดลองอยู่อาศัยในบ้านตัวอย่างค่ะ ที่นี่ให้ทดลองอยู่อาศัยฟรีหนึ่งคืนนะคะ ที่โครงการพรรณาพุทธมณฑลสาย สาม สำหรับผู้ที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันนะคะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น หรือว่าจะโทรมานัดหมายเข้าเยี่ยมชมโครงการนะคะ ที่สำนักงานขายทุกวันค่ะ ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด แปด เก้า หนึ่ง เก้า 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 ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ